สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ช่องที่สื่อสารสาระให้ความรู้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตาม รับชมช่อง YouTube เอช อาร์ Channel วันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่หลายๆคน อยากจะทราบ อยากจะรู้ แล้วก็แน่นอนครับ หากฟังคลิปนี้ คงจะกระจ่างเรื่องของการหักเงินสด หนึ่งหมื่น บาท จากกรมบัญชีกลางที่โอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์หรือนะครับผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์ที่ได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาท ผ่านบัญชีของธนาคารที่ตัวเองได้ทำไว้ แน่นอนครับวิธีการป้องกันไม่ให้ธนาคารหักเงินสด หนึ่งหมื่น บาท ที่ทางกรมบัญชีกลางโอนเงินสดให้จะต้องทำอย่างไร ถึงไม่ให้หักเงิน หนึ่งหมื่น บาท หลายคนคงเจอกับตัวเอง หรือเพื่อนอาจจะเล่าให้ฟัง หลังจากที่ได้รับการโอนเงินสด หนึ่งหมื่น บาทที่ทางกรมบัญชีกลางโอนเงินให้เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ รอบการโอนเงินรอบที่หนึ่งที่ผ่านมาระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บางคนกรมบัญชีกลางโอนเงินปุ๊บ โดนหักปั๊บ หรือใช้เงิน หนึ่งหมื่น บาทไม่เต็มจำนวนนั่นเอง หรือบางคนโดนหักหมดเลย หนึ่งหมื่น บาทก็มี ลองมาฟังคลิปนี้กันดูนะครับว่าจะทำอย่างไร ไม่ให้ธนาคารหักเงินสด หนึ่งหมื่น บาท หรือได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทเต็มจำนวน วิธีการป้องกันที่ไม่ให้ธนาคารหักเงินสด หนึ่งหมื่น บาท กลุ่มเปราะบางที่จะได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาท ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ใกล้จะถึงนี้ หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปจะต้องทำอย่างไร ไม่ให้ธนาคารหักเงินสด หนึ่งหมื่น บาท แทนที่จะเอาเงินไปใช้จ่ายอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์ สาเหตุหลักๆที่ธนาคารหักหรือโดนหักสาเหตุหลักๆ จากการโอนเงินสด หนึ่งหมื่น บาทเข้าบัญชีจากกรมบัญชีกลาง ซึ่งหากคนที่ได้ยินยอมให้มีการหักเงินจากบัญชีธนาคารโดยอัตโนมัติแล้ว ต้อง ทำการยกเลิกหนังสือยินยอม การหักเงินอัตโนมัติ ที่ได้ทำก่อนหน้านั้น โดยสามารถยกเลิกได้ ซึ่งโดยปกติก็ทำแบบง่ายๆหรือทำได้ทันที โดยการติดต่อธนาคารหรือผู้ให้บริการที่ได้ลงทะเบียน ขอให้หักเงินอัตโนมัติ โดยแจ้งความประสงค์ที่จะยกเลิก ย้ำนะครับติดต่อธนาคารหรือผู้ที่ให้บริการที่ได้ลงทะเบียนขอให้หักเงินอัตโนมัติจากบัญชีโดยแจ้งความประสงค์ที่จะขอยกเลิก เพื่อมั่นใจว่าได้ยกเลิกแล้วและจะได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทเต็มจำนวนแล้ว ขอให้ตรวจสอบเงื่อนไข การยกเลิกหลังจากหลังจากที่มีการยกเลิก เพื่อให้มั่นใจว่าคุณจะได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาท หรือสัญญายกเลิกตามเงื่อนไขที่ทำไว้แล้วนั่นเอง หากมีระยะเวลาแจ้งยกเลิกค่าธรรมเนียมใดๆควรดำเนินการตามเงื่อนเงื่อนไข ที่ธนาคารระบุไว้ ยื่นคำขอเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นหนังสือนั่นเอง โดยบางกรณี ที่ธนาคารหรือผู้ให้บริการ อาจต้องการหนังสือยินยอมหรือแบบฟอร์มยกเลิกการหักเงินอัตโนมัติ เมื่อยกเลิกการหักเงินอัตโนมัติสำเร็จการหักเงินจะไม่ดำเนินการหักเงินอีกต่อไป หรือท่านสามารถยกเลิกผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งหลายๆธนาคารนะครับ ก็มีให้ยกเลิกก็ขึ้นอยู่กับธนาคารที่คุณใช้บริการ โดยปกติแล้ว หลายๆธนาคารหลายๆแห่ง ก็มีฟังก์ชัน ให้สามารถยกเลิกและก็ตรวจสอบว่ายกเลิกแล้วนั่นเอง และ นะครับจัดการการหักเงิน อัตโนมัติ โดยผ่าน ธนาคารออนไลน์ก็ได้ อีกหนึ่งช่องทาง เพียงแค่นี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตุลาคม กลุ่มที่จะได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทจากกรมบัญชีกลางจะโอนหลังเที่ยงคืนวันจันทร์ ยี่สิบเอ็ด และวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ท่านจะได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทเต็มจำนวนจะไม่มีการหักเงินใดๆทั้งสิ้น คงน่าจะกระจ่างแล้วนะครับสำหรับคนที่รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทมาแล้วทำไมธนาคารหักอัตโนมัติ เพราะว่าท่านได้ทำหนังสือยินยอมให้ธนาคารหักอัตโนมัตินั่นเอง รีบแก้ไขรีบไปติดต่อธนาคารรีบเข้าไปดูแอป ยกเลิกการหักเงิน อัตโนมัติ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดติดตามกด Subscribe เพื่อท่านจะได้รับชมช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ต่อไป ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ